ครับตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกหกสิบสามกิโลนะครับ อยู่ จังหวัดอะไรนะอ่างทองนะ
อ่างทอง
อ่างทอง ตำบลบางเจ้าฉาอะไรเนี่ยครับ
วันนี้มีรถแห่
ก็เหลือประมาณหกสิบสาม เนี่ย หกสิบสามกิโลนะครับ ประมาณห้าสิบสามนาทีถึงถึงงานครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะครับ
อยู่อ่างทองใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
อ่างทองครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ อันนี้น้องเจนก็แต่งตัวแล้ว ตื่นนะครับนี่เสียอาร์มนะครับนี่เสียอาร์ม
สวัสดีครับผมเสียห้ามใจรถแห่นะครับ
ฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูรถแห่
ขอบขอบคุณขอบคุณ โบ๊ทด็อกเตอร์ฟูนะครับที่ติดตามผมนะครับ
อันนั้นปีเตอร์นะคะ
อันนี้รถแห่
พี่นึกว่าไม่ได้มาด้วย
รถแห่เราอยู่ด้านหลังนะครับ
ไปลงมาดูรถ
ยังอยู่ในช่วงจังหวะย้อนยุคย้อนยุคเราต้องย้อนยุคในช่วงนี้ เอาใจสาวสวย สาวสวยเซ็กซี่สุดแซ่บ ยอมรับชอยมาพอจะดวง คิดถึงรักเธอก็นั้นที่ได้จวนตอนเราอยู่เคียงกันเคยสุขในฝันที่เธอชวนหากก็สุด ใคร มา ลง
เอาเอาเอา ส่งน้องเจนขึ้นรถแห่นะคะ
เดี๋ยวรถหลังตามมานะ ครับตอนนี้ก็ มาถึงวัดที่เรียบร้อยครับตอนนี้นักดนตรียังไม่ได้กินข้าวครับเดี๋ยวผมจะออกไปหาซื้อข้าวให้นักดนตรีกินนะครับ
ออกได้ไหมนะ
เจอกุญแจกันไหมเนาะ
เราจะเอาข้าวไปให้นักดนตรีนะคะ
เสื้อจีนเหรอ
ตัวเนี้ยจกออกมาดิ อืม
ครับตอนนี้ก็แห่เสร็จครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปต่อที่ อ่า บ้านแพ้วใช่ไหมครับ เสีย
ใช่
ครับเดินทางไปต่อบ้านแพ้วครับ
มันแพ้วมันแพ้ว
เป็นไงครับน้องเจนเหนื่อยไหมครับวันนี้
ร้อนไหมคะ
ง่วงนอนมากเลยครับ
ร้อนเงามากเลยเหรอ
ต้องนอนทำไมไม่นอนล่ะครับ
น้องเจนก็จะเพลียๆหน่อยนะคะ
กำลังแต่งตัว
มาจากประจวบนะคะ
เครื่องบินมาจาก
ได้ไหม
ถ้าได้กินซอยจุน่าจะ
ฟรานซ์
ฝากถึง ถ้าพี่ถ้าพี่อีทโปงลางสะออนดูอยู่ <laughs> มาเจอเจนอยากไปออกรายการมากเลยค่ะ สเต็กแดกตับ
โทรศัพท์หาย อีกแล้วเครื่องไหน เฮ้ย เอามือจกเอา
ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะพาไปจังหวัดไหนต่อนะครับ
ได้ครับผม
โอเคกับน้องเจน เสียอาร์มครับ
เกี่ยวขึ้นย่างเสียตัว
บ๊ายบายนะคะ
จบคลิปนี้
ปิดเลย
ฝากฝากช่องเฮียชาด้วยนะครับ
ฝากช่องเฮียชาไทรถแห่ไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เฮียชาจะอัพคลิปแบบรัวๆแล้วนะคะ
รัวรัวหรือรัวรัว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฝากคลิปช่องอาร์มล็อกโก้ด้วยนะ